สวัสดีครับ FC ซันและ FC ลาอีลาก็ออกมาข้างนอกนะพี่น้องให้ FC มา ผูกแขนข้างนอกหน้าบ้าน ข้างๆบ้านข้างนอกเบิ่งได้ครับพี่น้องบรรยากาศ
ไม่ได้ขายซื้อกันเฉย นั่งเอาลูก
อีลาบ่นั่งดิเดี๋ยวยืนดนเหนื่อยเด้
นั่ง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 
เออ
นั่ง
ยืนดนแล้วเหนื่อยอีก
สวัสดี อันไหนถ่ายรูปอันไหนถ่ายคลิป ถ่ายคลิปหมด ทั้ง YouTube ทั้งเพจทั้ง YouTube
เอาห่างๆเด้อให้เขาพุ่นนะ ให้เขาจ่อไปว่าจะไปจ่ออะไรให้เขาเข้าไปผูกไอ้นั่น <laughs> ข้างพุ่น ให้เขาเข้าไปผูก
เลยบอกเลย
ข้างบนกับผูกหลายแล้วครับในลาก็ลงมาข้างล่างครับให้ FC มาผูกข้างล่างใครที่บ่ได้ขึ้นไปข้างบนเนาะ ผมก็ขึ้นไปข้างบนแล้วผูกแล้วลูกทั้งสองคนแล้ว นี่ก็ พอลุงก็มาคอยเบิ่งรักไฟนอกคอยเบิ่งนี่ล่ะ ความน่าฮักของพ่อนะพ่อลุงเนาะที่เคยติดตามมาเนาะ
ต่อแถวต่อแถว ยังละติดติดมาแล้วโอ้มาแล้ว
อิหยัง
ลงไหนวันละ
ลงยากแล้ว
<laughs> ถอยหลังลงวัว
ถอยหลังเขา ตอนนี้ถอยลงทางลงไหนมา รถแห่ก็มาแล้วครับพี่น้อง รถแห่มาแล้วเราก็จะไปตามเบิ่งนั่นแหละ ผมอาจสิกลับก่อนก็ได้พี่น้อง เพราะคงสิบ่ได้อยู่ โดนหลาย เลยถ้าเบิ่งอีหล่าขึ้นเนี่ย คลิปผมอาจสิลงช้าเด้อครับพี่น้องเพราะว่าเน็ตบ่ได้สะดวก อ้าวพ่อมาทางนี้อีกแล้วเอานึกว่าพ่อกลับแล้ว นี่ครับพ่อหยุดครับ
เลี้ยวเมื่อกี้ไปร้องเพลงเมื่อกี้ฟังเลย
โอ้ยอย่าว่า ขอย่านรถขึ้นบ่ได้
รถติดลมจริง
ไอ้ดี ไปบอกไปก่อนเลย แต่พอรถเราที่อยู่งานหน้านี่ รถติดลมติดลม
คนหลาย
โอเค
พ่อเข็มเอ้ย
รถเข็มเอ้ยไม่ใช่คุณสาว
เข้าไปเลยนะครับ
พ่อเข็ม คนกินหอดพ่อเข็มเนี่ย พ่อเข็มพ่อเข็มอุ๋งอิ๋งถามหาแล้ว
ไหนเนาะ
เพราะว่าได้ไปเถ้าแก่น้อยตลอดได้ก็นะ ไปกับพ่อเข็มตลอด
โอเค
เออ
พ่อแกมาเบิดเลย สาวสำนวยค่อยหักพ่อเขาลองได้
แกะมาที่ไม่ได้หมายถึงอาจารย์นักดนตรีหมายถึงพ่อ
แม่
พ่อวันนี้เราสิมาเป็นแดนเซอร์
พ่อเอาใจให้นะเด้อเดี๋ยวที่ว่าพ่อจะได้ พ่อ ไม่ว่าออกที่พ่อกินจะได้ เอา แม่ ลงได้บ่ จ้า
ขึ้นแน่มือบอก
เอาไปหักใส่พ่อ
ดีละให้10 บาท
เฮ้ยลงไหนบ่
ได้เดี๋ยวต้องไปกลับเอาไปเตรียม
เสียงพ่อก็คือกัน ค่ะว่าลองมาไปเตรียมกันค่ะ
ข้างบนก็ว่าหลายแล้วได้ข้างล่างหลายคักอีกแล้ว
ไป
ว่าปอมแปมจะใส่มาแล้วเดี๋ยวนี้ปอมแปมมังนึงถามหาแล้วนะ
ก็คือเล่นอยู่แค่นี้เองไกลๆสุรินทร์
มื้อแรงมาได้มื้อมีมื้อแรงพักว่าซั่น
หลายก็ พอกันใช่เลย
โอ้ยสาวสวยนี่สาวหน่อยลำเพิ่นโชว์มาแล้ว
ผมมา
เนี่ยปอมแปมมาแล้วครับพี่น้อง บ่พลาดครับพี่น้อง
ได้อยู่ไปกลับรถเอาหัวลงเลย
ตู้อยู่ข้างใน
จุ่ม
ข้าวหรือเปล่าไม่รู้นะ
แง้มแง้มแง้มเลยจะบอกอีหยัง
พระเอกแม่หน่อยมาแล้ว จังใดก็เบิ่งคลิปนี้ก็บ่ได้เลยพี่น้องเด้อเพราะว่ามันหลายคลิปก็สิลงประมาณนี้นะครับพี่น้องเนาะ
นั่งยังหลายอยู่ด้วยคน จะไม่กินบิน
เนี่ยแม่ลงมาแล้วครับพี่น้องแม่หน่อยพ่อเอกอีหลาลงมาแล้ว ยังไงก็คอยติดตามต่อเด้อครับพี่น้องเด้อผมก็สิบเดไล่ไลฟ์คนนี้ก็สวัสดีครับ